ใครชื่อคิวออกมาคิวไป
เฮ้ย
เอาครับพี่นี้
ระวังเดี๋ยวคิวมันได้ไม่เป็นตอนเขามาเนี่ยเราต้องรวบตัวเขาไว้
คิวเดินเข้ามาใกล้ๆ
ดึงเขาไว้ไม่ใช่ดึง
เขาไว้ไม่ให้
เราต้องถอยให้เขามาอยู่ไกลสุดแล้วก็รวบตัวเขาไว้
ใช่
แล้ว
เดี๋ยว
ช้ำแล้ว
ม่วงเลยแล้ว
ดำเลย เดี๋ยวก่อนภาพที่พี่เห็นเมื่อกี้คือ มุกตัวลอย ตัวลอยจาก
บินได้บินแล้วเฮ้ยเกมนี้ไม่ขำเว้ยเล่นต่อไม่ขำต่อ
เล่นกันเดี๋ยว
กรรมการเป็นศักดิ์ศรีเว้ย
เล่นกันเดี๋ยว
กรรมการเป็นศักดิ์ศรีเว้ย
อะไรคือการที่ไวเลสพี่ภูมิโดนหูน้องแล้วไม่มีใครสนใจ
เฮ้ยเดี๋ยวดิถอดนี้ก่อนเดี๋ยว พังอะไรนี่
พัง
นี่อยู่ที่นี่